สวัสดีค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นเดือนแห่งความรัก ซึ่งในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเป็นวันวาเลนไทน์ นอกจากจะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็ยังจะเป็นวันราชภัฏค่ะ พวกเราเหล่านักศึกษานะคะ ก็อยากจะบอกความรักและความรู้สึกผ่านข้อความดังต่อไปนี้ ไปดูกันเลย
หนูรักมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ
ผมรักบรรยากาศรอบๆมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิครับ
รักป่า
รักเขา
รักมอของเรา
ราชภัฏชัยภูมิ
การ
รักผู้บริหาร
รักราชภัฏชัยภูมิ
รักอาจารย์ราชภัฏชัยภูมิทุกคนนะคะ
ครับผมคิดว่าที่นี่อยู่กันแบบอบอุ่นแบบครอบครัวครับทำให้ผมมีกำลังใจที่จะเรียนครับผม
ครับสำหรับผมนะครับผมชอบมหาวิทยาลัยแห่งนี้เพราะมีธรรมชาติที่สวยงาม และบุคลากรอาจารย์ที่เก่งๆ และเป็นกันเองมากครับ
สำหรับผมนะครับอยากจะบอกคำว่ารักเป็นคำขอบคุณนะครับ อยากจะขอบคุณบุคลากรและคณะอาจารย์นะครับ ในมหาวิทยาลัยนะครับ ที่คอยสั่งคอยสอนนะครับ และคณะอาจารย์และบุคลากรที่นี่ใจดีมากครับ
ธรรมชาติสวย อาจารย์ใจดี พวกผมรักที่นี่ ราชภัฏชัยภูมิครับ
หนูรักทุกอย่างที่เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ
เรารักทุกคนในราชภัฏชัยภูมิค่ะ
หนูและก็เพื่อนๆทุกคนในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็อยากจะอวยพรอาจารย์ทุกคนให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ
ค่ะวาเลนไทน์นี้นะคะ หนูก็อยากจะบอกเพื่อนๆ พี่ๆ และคณะอาจารย์ทุกๆ คน ขอให้มีความสุขมากๆ ในวันวาเลนไทน์นี้นะคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ก็ขอให้คณะอาจารย์ เพื่อนๆ พี่ๆ และบุคลากรในมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะคะ มีความสุขมากๆในวันวาเลนไทน์นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
รักอาจารย์ รักบุคลากร รักทุกคนค่ะ
ผมรักราชภัฏชัยภูมิครับ
ผมรักมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิครับ
รักมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ
PRU
CPRU มาวัน
ในศรัทธาหนึ่งมหาวิทยาลัย